สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Music Plant นะฮะ กับกีตาร์ BullFighter D300 นะครับ เป็นกีตาร์ทรง Super Strat นะครับ
Body ตัวนี้เป็นไม้ M หรือ ELM
จุดเด่นของตัวนี้นะครับ การต่อคอแบบ neck to body นะครับ จะดีต่อฟอยล์รถจะเพิ่มประสิทธิภาพในการสั่นสายมากยิ่งขึ้น คอไม้มะฮอกกานีและเมเปิลประกบกัน 5 ชิ้น ซึ่งตัวนี้นะครับ fret จะเป็นขนาดจัมโบ้นะครับ เหมาะสำหรับการเล่นแนวร็อกหรือเมทัลได้สบายๆเลย fretboard ตัวนี้นะครับเป็น Indian Rosewood นะครับ มีทั้งหมด 24 fret inlay ตัวนี้นะครับ ออกแบบมาเป็นโลโก้ของ BullFighter เองนะครับผม แล้วก็ที่ fret 12 นะครับ จะปั๊มชื่อแบรนด์ของเขาเลยนะครับ BullFighter สวยงามมากเลย แล้วก็ปิกอัพชื่อรุ่นว่า BF 300 Hum Hum Selector 3 ทาง 1 volume 1 โทน จุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของแบรนด์ BullFighter นะครับ เรามาดูกันที่ช่องขันคอ ปกติเราจะใช้ไขควงขันนะครับ แต่นี่เปิดออกมาได้เลยนี่ครับ พอเราขันคอเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปิด เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว ฟังสเปคกันแล้วไปฟังเสียงกันเลย สำหรับกีตาร์ BullFighter D300 ตัวนี้นะครับ เป็นกีตาร์ Super Strat ที่มี Floyd Rose ที่เหมาะสำหรับชาวร็อกชาวเมทัลมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่า Floyd Rose เสถียรนะครับ ดึงขึ้นดึงลง โยกขึ้นโยกลงไม่มีเพี้ยนเลยนะครับ แล้วเสียงของเขานะครับ ด้วยความที่เป็น hum คู่นะครับ เสียงมันจะพุ่งมาก ๆ เลย ก็มีความหนาความใหญ่ด้วย fret jumbo นะครับ เล่นง่ายปั่นสนุกเลยครับสำหรับใครสนใจกีตาร์ BullFighter D300 ตัวนี้นะครับผมสามารถเข้ามาลองได้ที่ Music Plant ทุกสาขาเลยนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Music Plant ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ